สวัสดีค่ะ วันนี้เราขับรถเข้ามาเที่ยวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ วันนี้เรามาที่เมืองซูริกค่ะ เรามาเดินเล่นในเมืองซูริกกันนะคะ มาหาอะไรดื่ม แล้วก็มานั่งเรือร่องทะเลสาบ ในเมืองซูริกกันนะคะ หาอาหารทานกัน เดินเล่น นั่งเรือร่องทะเลสาบ กลางเมืองซูริกกันค่ะ วันนี้อากาศดี มีคนออกมาเที่ยวกันมากมายนะคะ เราเดินเล่น นั่งเรือร่องทะเลสาบ ชมสองข้างทางที่สวยงาม มีความสุขมากค่ะ ซูริกไม่ไกลจากเยอรมันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ